มาติดคันเร่งไฟฟ้ากันค่ะ ตัวอย่างวันนี้จะเป็นของรถ Dmax เก่านะคะ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next ครบรอบ สิบหก ปี ECU Shop นะคะ สำหรับรถ Dmax รุ่นแรกๆจนถึงปี สองพันสิบสอง ตัวก่อน All New นะคะ จะติดคันเร่งไฟฟ้าของ ECU Shop ได้รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องระบบเซ็นเซอร์ของคันเร่ง ซึ่งไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆเนาะ ก็เลยไม่ได้ผลิตตัวถูกออกมาจำหน่ายนะคะ แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ คันเร่งไฟฟ้ารุ่นนี้อาจจะราคาสูงกว่านิดหน่อย แต่ว่าฟังก์ชันที่ให้มาจัดเต็มเลยค่ะ การตอบสนองก็ไวเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ปรับได้ถึง สิบสี่ ระดับ แล้วก็มีฟังก์ชันเสริมในมือถือเยอะแยะเลยค่ะ
เอาไว้สำหรับเปลี่ยนโหมด
มาดูการติดตั้งกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ปลั๊กคันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีสลักสีเทานะคะ งัดขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยบีบกิ๊บ แล้วก็ดึงปลั๊กคันเร่งขึ้นนะคะ จะดึงยากหน่อย เพราะว่ารุ่นนี้ปลั๊กจะใหญ่กว่ารุ่นทั่วไป จากนั้นก็นำคันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next นะคะ เข้ามาเสียบแทรกที่ปลั๊กคันเร่งเดิมได้เลยค่ะ แล้วก็เอาปลั๊กคันเร่งอีกฝั่งหนึ่งเสียบกลับเข้าไปที่เดิมเลยค่ะ ที่ปลั๊กเดิมเลยนะคะ ปลั๊กตรงรุ่นการติดตั้งก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสียบลงล็อกพอดีเป๊ะเลยค่ะ ในส่วนของรีโมทสำหรับเปลี่ยนโหมดนะคะ ก็สามารถเลือกติดตั้งตำแหน่งได้ตามต้องการเลยนะคะ เวลาเปลี่ยนโหมดตอนขับขี่จะได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนมากก็จะลอดสายเข้าที่คอพวงมาลัยนะคะ เวลาติดตั้งก็จะเรียบร้อยไม่เกะกะเก็บสายง่ายด้วยค่ะ แล้วก็เอารีโมทกับคันเร่งไฟฟ้านะคะ มาเสียบเชื่อมต่อกัน แล้วก็ยึดสายให้แน่นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำก่อนหรือหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ส่วนมากก็เอามาเชื่อมต่อทีหลังเนาะ เพราะว่าจะได้คำนวณความสั้นยาวของสายไฟว่าจะมัดเก็บเข้าตรงไหน โอเคค่ะ แค่นี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถทดสอบคันเร่งกันดูค่ะ ฟังก์ชันเสริมต่างๆก็สามารถปรับควบคุมได้ในมือถือเลยนะคะ ก็จะมี Eco Mode Anti-Slip Mode ปิดควัน เดินหอบ Winch Mode มีกันขโมยให้ด้วยค่ะ คันเร่งไฟฟ้ารุ่นนี้ก็ปรับการตอบสนองของคันเร่งได้มากถึง สิบสี่ ระดับนะคะ การตอบสนองก็จะไวขึ้นตามระดับนะคะ ไล่ระดับ หนึ่งถึงสิบสี่ ไม่ใช้งานก็สามารถปิดโหมดได้ ตามสถิติแล้วที่นิยมใช้กันเยอะๆก็น่าจะเป็นระดับที่ ห้า หก เจ็ด แล้วแต่สถานการณ์การขับขี่ของแต่ละคนเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถหาติดตั้งได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ หรือทักมาโดยตรงที่เอ็มก็ได้ค่ะ